ได้ปะ
เปิดเปิด
อ่ะ สวัสดีครับผม
ครับ
นี่เรามาเจอใคร นี่ครับพี่ บราวนี่กับเครื่องดื่มครับ อันนี้ผมให้เงี้ยเอาไว้เดินทางครับผม
อ่า ครับ อ่า
ขอบคุณครับ อาตากล้องเก็บ อันนี้ค่าขนม โอเคเดี๋ยวผมไปถ่าย
แล้วมาจากไหนอ่ะ
ครับ
มาจากไหน
ผมมาจากบ้านเลยพี่ โอเคพี่เดี๋ยวผมไปถ่ายรถพี่ก่อน
ตามสบาย
เดี๋ยวโอเคครับผม ไปครับทุกคน วันนี้เรามาเจอ พี่โอมนะครับคันล้อไทยแลนด์นะครับผม จะพาไปดูรถหล่อ
วิ่งไปเลย
ฮะ
วิ่งไปเลย
นี่เลยครับผมรถต่อเขา อ่า เคยมาแวะหาผมเนี่ยช่วงกลางวันไอ้เนี่ย ช่วงเอ้ยช่วงกลางคืนนะครับ ไม่เคยได้มีเวลาถ่ายเลยวันนี้พี่เขามาช่วงกลางกลางวันนะทุกคนเดี๋ยวพามาดูรถหล่อเต็มๆนะครับผม นี่ก็พี่เอามาจอดอยู่หน้าปั๊มนะครับพอดีว่าผมออกมาทำธุระด้วยนะครับผม นี่นี่วันนี้พี่เอางานไปลงไหน
เอางานไปลง นิคม ซิตี้
ซิตี้ใช่ไหมอ๋อระยองขึ้นอะไรมาครับพี่
ระยอง อย่างก้อน
ก็เนาะ ก็สเกิร์ตก็ไปใส่มาแล้วเรียบร้อย บอกได้เลยครับว่าคันนี้นี่แฝดพี่หนึ่ง วี พี ครับ แต่ว่าเป็นคนละสีนะครับ พี่หนึ่งก็จะเป็นสี
ชมพู
สีชมพู อันนี้จะเป็นสีฟ้าเป็นไงด้านหน้า อันนี้เพิ่งล้างมาเหรอครับ อันนี้
ล้างมาจากบ้าน
อันนี้ล้างมาจากบ้านจะบอกนะว่าเดี๋ยวพี่ไปล้างอีกอ่ะ โหดูดิ ฝุ่นฝุ่นไม่ใช่มีนะเนี่ยโหสุดยอดมากครับผม นี่เลยครับผมข้าวไฟเฟยอลังการมากแล้วก็ เอาพี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ขามันสั่น
ใช่ใช่ ว่าเขาต้องเปลี่ยนในตัวนั้นน่ะแต่ว่าไม่แยก
อ๋อไอตัวตัวค้ำบนใช่ไหม อ๋อ แล้วว่า เติมน้ำหนักรับน้ำหนัก
เติมเป็นยางไป
ใช่ผมว่านะเพราะว่าน้ำหนักผมรู้สึกว่ามันก้อนนะ ก้อนแล้วก็พอได้
น่าจะหกสิบบาทนะ กับยาง
อันนี้ หกสิบบาทเลยนี่
หกสิบบาท
ทั้งหมดเลย อันนู้นสี่สิบ
น่าจะ
อันนี้ยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบ
ครับผม ก็ ตื่นเต้นครับเจอกี่ครั้งก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยกับพี่โอมนะครับเพราะว่ารถเขาหล่อมากมันเป็นรถที่แบบผมชอบมากเลยก็เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ชอบก็พามาดูนะครับผม ไฟฟาตาเน่กระจกนาซ่านะครับผมอันนี้เป็นมิซูมิซูบิเทียบแท้ป่ะพี่
ใช่
แท้เลยไหมหรือว่าเทียบแท้
เทียบแท้
เทียบแท้นะครับนี่เลยคร่าวๆหน้ารถก็จะประมาณนี้คนใหญ่ ผมว่าน่าจะพอๆกับพี่หนึ่งอะ
ต่ำกว่า
ต่ำกว่าเหรอครับโอ้
ต่ำกว่าคืบหนึ่ง เคยจอดเทียบแล้วของที่ต่ำกว่า
ต่ำกว่าอยู่หน่อยนึง ก็เวลาวิ่งวันนี้ผมว่าถ้าว่าเป็นหลุมหรือว่าเป็นร่องถนนนะผมว่าจะเสียวอยู่เหมือนกันนะใช่ไหมพี่
เราต้องกระโดดตามรถนะ
อ่าใช่ครับ
อย่าไปนั่งต้อง
อ๋อเราจะเก่งขึ้นใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเป็นหน้า แอล อี ดี ด้วยนะครับ มาเถอะเนี่ย ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมเป็นตัวใหม่ คุณหล่อมากอ่ะหล่อจริง แล้วก็พี่เขาก็เดินทางต่อ อันนี้กี่หมื่นโลแล้วพี่
สามแสนเก้า
สามแสนเก้าแล้ว ที่ว่าออกมานี่มันเป็นตัวหน้านี้เลยไหมหรือว่าเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน คู่หนึ่งประมาณเท่าไหร่อ่ะ หมื่นเจ็ด รวมตรงนี้ด้วยไหมพี่
ไม่รวม
อ๋อข้างล่างอย่างเดียวนะ
พร้อมกูละ
โอ้โหแสดงว่าของมือหนึ่งเลยส่วนศูนย์
อ่าแท้
ของแท้เลย
แท้
ยอดเลย โอเคมากครับ โอเคครับทุกคนอ่ะ
ร้อน
แต่กล้องร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเป็นตากล้องบ้างตื่นเต้นจริงๆครับผมได้เจอรถพี่โอมครับบอกได้เลยว่า คือเจอกี่ครั้งก็หล่อเหมือนเดิมอ่ะดูดิ นี่คือผมว่าถ้าเป็นผมนะ ไม่ต้องไปล้างอะไรเลยนะพี่จริงๆ <laughs> แต่พี่คือจะไปล้างอีกใช่ไหมล้างปั๊มไหนครับ
เนี่ยทายาง
อ๋อไอ้
ล้างอาชีพ
ห้วยยางใช่ไหม
อ่า
เลยด่านห้วยยางไปซ้ายมือตรงนั้นก็เป็นปั๊มเลยนะครับปั๊มเอสโซเนาะ
ล้างอาชีพ เอสโซ
ก็ลองไปได้นะครับผมปั๊มยอดเหรียญด้วยเดี๋ยวพามาดูข้างๆบ้างครับผมนี่มีแต่ด้วยนะครับคันนี้ผมเคยอ่าลงคลิปใน Facebook ไปนะครับผมแล้วก็ TikTok ที่เป็นอะไรนะดีเลย์สามชาพี่เอาออกยัง ยังไม่เอาออกใช่ไหมดีเลย์สามชานะครับผมก็เดี๋ยวทิ้งไว้ท้ายท้ายคลิปให้นะครับ วันนั้นผมบีบอะ คือบีบยังไม่หมดไม่หมด step เลยนะ
ลงหมดแล้วก่อน
แต่ลมหมดก่อน
เออเพราะเพราะพี่ลองบิดดูแล้วมัน step หนึ่งพี่ก็บิดไม่หมดอ่ะ
อืมใช่ครับเพราะว่ามันเล่นยาวเหมือนกันมันกินลมเยอะด้วยเพราะว่ามันต้องสี่ปากนะครับแล้วก็โมเต็ม
ยาวมาก มันชิงมันชิงลมกันทีนี้เสียงเสียงมันแตก
อืมใช่ครับแล้วนี้แต่แต่เดี๋ยวนะผมลืมลืมแล้วว่าพี่เอามาจากสำนักไหนนะ
นะ
ตาพระรามสองทั้งคู่เลยทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผม โหหล่อมากครับทุกคน นี่พาน้องๆมาหนูมาชมเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรวมๆเลยนะพี่นะนี่ทุกคนเป็นไงข้างๆครับ บอกได้เลยว่าวิบวับมากดูดิ มุมนี้เป็นอะไรที่แบบโคตรชอบเลยครับผม หล่อกว่ารถก็คนขับนี่แหละครับเนี่ย <laughs> อ่ามิตรภาพครับผมหยอกล้อคุยเล่นกันไปครับจอดเจอนานเจอกันทีโหสวยมากเลย
เลย
นี่ตากล้องนั้นอ่ะ
เสียงเพลง
หา
เสียงเพลง
เสียงเพลงใช่พี่โอมเปิดเพลงตอนนี้พี่มาพี่มากับใครพี่ มาคนเดียวอ๋อแม่บ้านไม่ได้มาด้วยนะครับนี่ทุกคน สวยอะเธอ ดูดิ
เอากล้องที่ยางของเป็นแบบนี้
แล้วก็บังฝุ่นท้ายนะครับไฟไฟก็จัดเต็มครับผม เห็นไหม
ขอสาร
หา
ของสาร
อืมนี่แหละเขาเรียกกันอุ้ยไฟเลี้ยวแจ่มนะนี่ ถือว่าสุดยอด แต่ว่าสีขาวมันจะชัดเจนมากเลยครับผมตอนกลางวัน
พ่อหน้าออกสามหกอีกครั้งหนึ่งนะ
หา
พ่อหน้าออกสามหกอีกครั้ง
<laughs> บอกพ่อเลยออกสามหกมาให้เขาเลย <laughs> นี่ครับผมล้อแล้วก็ใส่เต็มหมดครับผมไฟเบอร์ นี่มาดูท้ายกันสักหน่อย อ่า ทรงคือสวยมากๆเลยครับ
เนี่ยผมว่าพ่อที่ มากเพราะว่ามีนี่ห้อยอยู่
ใช่ไม่ได้สีแต่ของพ่อจะเป็นสีแดงอย่างเดียว นี่นะครับผมของแต่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ จะไปทำธุระต่อครับผมก็มาถ่ายดูคร่าวๆครับ มีวันนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับ ที่ได้มาอ่า
work มากเลยนะ
ฮะ
มัน work มาก
สวยไหมลงตัวสุดๆเลยนะดูดิ ที่ได้มาถ่ายช่วงกลางวันนะครับผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้นี่เลี่ยมอ่ะดูดิ
ตอนนี้มันมีเนี่ย
โครเมียม ตรงนั้นมีลำโพง นี่ครับผม โอเคครับผม ก็คุยกันได้พักใหญ่ๆเลยครับผม พี่โอมก็เดินทางแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่มาอุดหนุนบราวนี่ผมแล้วก็อยู่แวะคุยเล่น โอ้ลั่นเลย เดินทางไปครับผมไว้เจอกันอีกครับพี่